มันจะเป็นเมนูที่มันสดชื่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเนี่ยจะมาทำเป็นเมนูลูกตาลลาเต้เย็นนะคะ คือเขาหอมแล้วเขาหวานนะคะ คือมันหวานกำลังดีอะแล้วก็มีเนื้อให้เคี้ยว สวัสดีค่ะ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นกาแฟที่เราสามารถเสิร์ฟในช่วงฤดูร้อนนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเมนูที่มันสดชื่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเนี่ยจะมาทำเป็นเมนูลูกตาลลาเต้เย็นนะคะ ลูกตาลลาเต้เย็นวันนี้ค่ะเนี่ยจะมาทำสองสูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะสำหรับเมนูกาแฟวันนี้นะคะเนี่ยใช้กาแฟเป็นตัวนี้นะคะ ก็คืออาราบิก้าคั่วกลางเข้มค่ะ เบอร์สี่นะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ เราจะใช้กาแฟนะคะ สองช็อตค่ะ ก็น้ำไหลสองทางนะ แล้วก็บาสเกตสองช็อตแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟกันมาที่ สอง ออนซ์นะคะ ตอนนี้น้ำกาแฟนะคะ ไหลลงมาแล้วดูสายกาแฟนะคะ แล้วเราก็รอดูค่ะ เราน้ำกาแฟที่ สอง ออนซ์ค่ะ น้ำกาแฟ สอง ออนซ์นะคะ เราได้มาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของลาเต้ลูกตาลกันค่ะ เนี่ยก็จะใช้วัตถุดิบวันนี้นะคะ เราก็จะมีกาแฟใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีน้ำเชื่อมที่เราทำเอาไว้น้ำเชื่อมลูกตาลนะคะ แล้วก็ลูกตาลเชื่อมค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีนมสดรสจืดนะคะ เราใช้นมสดรสจืดของ เอ็ม Milk ค่ะ วัตถุดิบแค่นี้เองกับเมนูลาเต้ลูกตาลนะคะ ก็เริ่มต้นเลยค่ะ เนี่ยก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะ ลงมา สาม ออนซ์ค่ะ อันนี้นะคะ สาม ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาเพิ่มความหวานหอมนะคะ ด้วยน้ำเชื่อมลูกตาลค่ะ ที่เราทำแยกเอาไว้นี่นะคะ นี่จะใส่ลงมา หนึ่ง ออนซ์ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะได้หวานมากๆ หรือหวานน้อยๆ ก็เพิ่มรสเอาได้นะคะ อ่ะ หนึ่ง ออนซ์ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ไปใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะมา top หน้าด้วยกาแฟของเรานะคะ สอง ออนซ์ค่ะ top หน้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาตามด้วยตัวเนื้อลูกตาลของเราค่ะ นี่นะคะ ให้ลูกค้าสามารถที่จะแบบว่าเคี้ยวเนื้อลูกตาลไปด้วยค่ะ ทีนี้พอเราตักลงมานะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าเราอยากจะใส่มากน้อยแค่ไหนกับลูกค้าค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้เนี่ยใส่ตัวน้ำเชื่อมลงไปแค่หนึ่งออนเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวในตัวลูกตาลเชื่อมของเราเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีน้ำเชื่อมอยู่ด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ความหวานมาจากสองต่อนะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูค่ะ เวลาที่เราชงเนี่ย เราอยากได้หวานมากหวานน้อยก็ ใส่ตามที่เราต้องการได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ สิบหก ออนซ์เรียบร้อยค่ะ กับเมนูลาเต้ลูกตาลหรือว่าลูกตาลลาเต้ของเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวนี้มาทำสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ให้บ้างค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์เราก็ยังอยู่กับที่กาแฟ สองช็อตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะดึงน้ำกาแฟลงมาที่ สาม ออนซ์ค่ะ อ่าใส่กาแฟของเรามาเรียบร้อยนะคะ ในระหว่างที่เรารอกาแฟเดี๋ยวเรามาผสมลาเต้กันได้เลยนะคะ เราก็เตรียมแก้ว ยี่สิบสอง ออนมาเลยค่ะเน่จะใส่นมสดรสจืดนะคะ ของ เอ็ม Milk เนี่ยค่ะ ลงมาที่ สี่ ออนค่ะ นี่นะคะ สี่ ออน เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยก็จะมาเพิ่มความหวานหอมนะคะ ด้วยตัวน้ำเชื่อมลูกตาลเนี่ยค่ะ ที่ หนึ่ง ออนครึ่งค่ะ หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสกันเอาตามที่ชอบนะคะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไปเติมน้ำแข็ง อ่า เติมน้ำแข็งมาเต็มแก้วนะคะ พอดีเลยค่ะ กาแฟของเราก็เรียบร้อยนะคะ ที่ สาม ออนค่ะ นี่ก็เทลงมาเลยนะคะ เราก็จะได้มาเป็นลาเต้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ ก็คือตัวลูกตาลเชื่อมของเรานี่เองค่ะ เอามาเป็นท็อปปิ้งได้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ใส่เลย สองช้อนเลย นี่ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาเต้ลูกตาลของเรานะคะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากแน่ๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเนโม มาชิมกันว่าเราได้รสชาติเป็นยังไง มา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมแก้ว สิบหก ออนกันก่อนนะคะ ชิมนม อืม อร่อยอะ คือเน่มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ทำเมนูลูกตาลเชื่อมเนี่ย มีความรู้สึกว่าแบบ แฮปปี้มากเลยนะคะ เพราะว่าคือเขาหอมแล้วเขาหวานนะคะ แล้วพอเราไปใส่ในเมนูอะไรอะ คือมันทำให้เครื่องดื่มแบบกลายเป็นว่ามันหวานหอมแบบ คือดีมากเลยอะค่ะ ต้องบอกอันนี้แนะนำเลยนะคะ ไปลองทำกันดู คือเขาทำง่ายนะคะ แล้วก็ต้นทุนก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องลองดูเนาะ แต่ละท่านอาจจะหา เอ่อ ต้นทุนของค่าลูกตาลนะคะ อาจจะไม่เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราได้มาเป็นลาเต้แล้วนะ เราคน อืม คือมันหวานกำลังดีอะ แล้วก็มีเนื้อให้เคี้ยว คือทั้งหอมทั้งหวาน โอ้ย ดีเลยอะ ไม่ว่าอร่อย โอเค เดี๋ยวมาดูยี่สิบสองออนกันบ้างนะคะ อืม อืม คือแบบได้ความเข้มกาแฟแล้วก็หอมหวาน ดีอ่ะ ชอบชอบโหยชอบมากเลยอ่ะ จะบอกว่าสูตรนี้แบบว่าคิดขึ้นมานะคะ ภูมิใจในตัวเองมากเลย <laughs> คือมันอร่อยอ่ะ อืม ดีอ่ะ ร้านไหนนะคะ สามารถที่จะหาลูกตาลง่ายๆ แล้วก็ไม่แพงนะคะ แนะนำว่าให้ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาแชร์เมนูต่างๆให้นะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าทำเอาไว้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแบบมันเอาไปทำเมนูอื่นๆได้แบบดีมากเลยค่ะ ก็ได้มาแชร์ให้นะคะ ไปลองทำกันดู ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ หรืออยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูลูกตาลลาเต้ค่ะสิบหก ออนซ์แล้วก็ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ไปลองทำดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ